กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขูสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับสังสะนีป่าเด้อบรรยากาศสวยๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยกำลังย่างออกมาหน้านี่เนาะ ย่างออกมาหน้าแบบบกจกพร้อมพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นมาขึ้นหวย ขึ้นหวยก็จนเมื่อยพี่น้อง ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยพังรักก็ได้ คือแบบว่า พ่อใหญ่จ่อยบัดจงทาง มีใหญ่จื้นเพราะว่าบ่ต้องจงเพราะว่าแต่ว่าอนาคตไปภาคภายภาคหน้ามันสิยุ่งยากลูกเต้า แต่ก็เลยว่าบ่ให้จงก็เลยว่าให้เฮ็ดให้มันแบบถูกต้องนะตามแดนไปเลยแม่ใหญ่จื้นว่า แต่อุ้ยย่างมาหอดแล้ว ย่างมาหอดแล้วไปพ่อเฮ็ดพี่น้อง นี่ ไปเบิ่งไปชมกันเลยค่ะ มา เฮ็ดยังออกบ่แล้วบ่เลิกเด้อพี่น้องเด้อ ตอไม่ตี้อันนี้มันอยู่น้ำตอไม่ตี้ จากนั้นเขาก็เก็บเอาเบิดเนาะบ่ว่าไม่ติ้วหรือว่ากกยังก็เก็บเอาให้เรียบพี่น้อง ป้าพี่น้องอยู่ตอนั่นก็เต็มตออยู่ ป้า กินโถ พี่น้องเห็นบ่ ทางอย่างออกมาหน้าแล้วนี่พี่น้อง ป้าตัวพี่น้อง อยู่ตอไม่ติ้วโอ้ยโอ้ยคือมีแต่น้ำอันนี้ หมุนเอาน้ำน้ำนี่แหละพี่น้อง นี่นะนี่ พี่น้อง ก็ก็ก็ ก็มือ หมุนเอาน้ำน้ำเลยพี่น้องเลย ของผู้บุพบาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขาหมุนป่าน้ำเข้ามาเลย อย่างหาเก็บเฮ็ดก่อนพี่น้องเขาเห็นเฮ็ดตามตอน เขาจังสิไปเมื่อนา ความห่วยขึ้นมาแบบว่าเห็นเฮ็ดพี่น้อง โอ้ย ป้าจากเทรต่อ สองสามต่อ โอ้ นี่ก็ป้าจันผ่านอยู่พี่น้อง อือ อือฮึอือฮึอือฮึ ไอ้กระตากับพี่น้อง สิมาเก็บเอาเห็ด อืม พอดีอ่อนๆเลยพี่น้อง สุกกระแสบสำนี้นะ ตอนนี้กับพี่น้อง นี่แต่ดอกอันแปลว่าพอดีสุก โอ้ย เสียดายสนี่จะดึงในใดดอก เอาพี่น้อง โอ้ได้ลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ทางย่างออกมาหน้าได้นี่ ปูน่า เขากระโหลกย่างออกมาหน้าเลย ย่างมาทางนี้พี่น้อง มุ้ยสิย่างเข้าไปเบิ่งทางคอนห้างก่อน เทว่ามี โอ้คอนปิวคน
สบายดีพี่น้องโอ้ยขุดหลุมพักลักใต้พี่น้องเอ้ยเห็ดหัวสวนมัน
เมื่อนี้ก็ แล้วอยู่บ่พอ
อันนี้คือสิแล้วอยู่
เมื่อนี้คือสิแล้วอยู่เท่าพอนะ
แล้วก็ถึงน้ำบักจับ
เออแล้วก็ครึ่งหน้า
เพราะว่ามันไกลบ่ได้คอยมาเผา
แมนถ้าบ่ค่อยได้มาเผาเนาะ
ไกลเด้
แมนเมื่อนี้คุดสองคนกับพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังพัฒนามาจักสิมาหรือบ่มื้อนี้ ใครเนี่ยแต่ดินอ่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าดินแข็งโอ้บ่ไหวอันนี้ดินอ่อนอ่อน อ่อนอ่อนกะอาการกระโบด โอ้เมื่อนี้เมียเพิ่นออกมานำปะเตี้ยออกมาหน้าได้เมื่อนี้พี่น้อง
น้องหมอบเด้อ
<laughs> ต้องแซวปะเตี้ยนั่นแหละ เศร้าเมื่อยไปนั่งเศร้าเมื่อยไปนำพี่น้องเอ้ย คุดไปนำกุบกะป้าตะกุบกะได้พี่น้อง แดดส่องลงมาเห็นเบิดเลย ตากแดดแต่ละมื้อใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ยังคุดลักอีกคือเก่าเนาะ ลักกะบ่แล้ว ยายจื้นก็พ่อใหญ่จ่อยจ้าเข็ดแนวใด พ่อใหญ่จื้นบัดจง จงด้วยเที่ยวบ่ได้ถามกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้พอพอยายจ้อยบ่จงแม่ยายจื้นออกมาแม่ยายจื้นว่าบ่จง ก็เลยได้ลื้อลักขุดใหม่พี่น้องเขาสักกะแล้วแล้ว อุ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้คันขุดอีกเทื่อที่สามเนี่ยบ่ขุดน้ำแล้ว แต่ที่สองยังขุดได้อยู่พี่น้อง แต่ที่สามเนี่ยบ่ขุดน้ำแล้วเนาะ แปลว่า น้องต้านก็บ่ได้มาซอยดอกมื้อนี่เนาะ น้องต้านเพิ่นก็ บ่สำบายว่าซั่น หักสิคล้ายๆแน่แล้วเฮาก็เฮ็ดกับพ่อใหญ่จ่อยอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย บื้นผู้ใดสิได้อันนิ่งน้ำบักจอบบักจับก็จังสิแล้วเนาะน้ำบักจับก็บ่พอซ้ำน้ำบักจับบ่พอก็สิได้เอาไม้นี่แหละมาอืดมาตีอืบไว้ เพราะบ่ให้งัวได้เข้ามา พอได้ลาดงัวแน่พี่น้องเอ้ย ลำมันกับตัวได้แบบว่าสิปักๆแบบว่าถือพ้นกับเตะน้ำได้พี่น้อง อืม แต่เลี้ยวเบิ่งคักๆก็จะคืออยากถี่จักแนวใด อย่ามัน เมื่อยไปหาลำมันพี่น้องเอ้ยเห็ดไปแล้วแหละ ปีหน้าจะบ่อยากหาลำมันเนาะ ทางเศร้าเมื่อยซะก่อนพี่น้องจังหน่อยเฮาจังสิขุดต่อเนาะตอนนี้อยู่ ป้าพ่อใหญ่จ่อยยังขุดอยู่กุ่นกุ่นอยู่พี่น้อง โอ้ เรานั่งขุดอย่างคักเลย
เก่งเมื่อบ่มาเลยเนาะ
อืมพระจมหาล้านเพิ่นล้านเพิ่นเมื่อบ่มา น้องกิกี้ เมื่อเอาบังตังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยออกมาแล้วเพราะว่าเมื่อเอาบังตังก็ได้อพ่อใหญ่ เมื่อแล้วเพิ่นหายจ้อยเลยบ่มาเลย พ่อใหญ่ก็ได้แต่จมหาล้านสาวหั่นแหละ ปาเตี้ยก็หาก็ออกมาให้มานาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปาเตี้ยออกมานา เพิ่นก็สิปลูกมันคือกันเนาะมื้อนี้เพิ่นออกมาเฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวกับผัวเพิ่น เพิ่นไปขายของอยู่บุญว่าซั่น ไปขายน้ำเขา สามคืนบ่ เขาก็หายอยู่เพิ่นน่ะหายพอได้ใช้เพิ่น มาแรงเพิ่นก็สิไปอีกเขาบุญบ้านเราบังโหดมาแรง นี่แหละพี่น้องหลังจากปลูกแล้วก็ได้ ได้ยินแต่เสียงจักจั่นพี่น้องเอ้ยห้องกันสนั่นอยู่จักจั่น ป้าดต่อพี่น้อง เป็นครึมๆอยู่แดดกับแบบว่างนเมฆลายมันก็บังแดดไปนํอยู่พี่น้องเอ้ย
ให้แต่มันอ่อนเนาะบอกพี่
คะแนนแต่อ่อนว่าสัพพยายจืดว่าคะแนนบ่อ่อนนี่แล้วเลย คุดนะ
โอ้มันขึ้น มันไปลอยอยู่เนาะ
นี่พี่น้อง หงฝนตกแห้งนะพ่อ ก็ซึมแห้งแล้ว แปลว่าดินอ่อนทั้งพื้นนี่แห้งแห้งหลายเติบ ทั้งเทิงกะสิ อีกเป็นเดือนผมประจักษ์อย่างสิได้ป่งอัน จะได้ป่งง่าขึ้นนะพ่อ เฮาอาจสงสัยอีกเป็นเดือนพุ่น
เดือนนึงนี่ดีกว่าเนาะ อะไรมันก็ดีแล้ว
อืม พ่อใหญ่พ่อใหญ่จมเสียมบอดีพี่น้องเอ้ย
เขาก็ ลาดมาฮอดซื้อนะ ไม่ตัวแปดพัน ในห้าพันก็บ่ซื้อว่าสินะมันเรียกได้ขาย
<laughs>
ห้าพันก็บ่
พ่อใหญ่จอยว่าพื้นว่าพื้นไปซื้อเสียมว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า
ซื้อเดียว
เพิ่นว่าเวียดขายเพิ่นว่า เพิ่นว่าอันห้าพันก็บ่ซื้อเพิ่นว่า
ร้อยบาทก็บ่ซื้อ
ร้อยบาทก็บ่ซื้อเพิ่นว่าเสียมบ่ดีเพิ่นว่านะ เสียมน่ะฮักสามดวงน่ะ มีแต่ฮักเอาไปจอดก็ฮัก จักเขาตัดตัดตัดไม้อยู่ไสนะพ่อ วืนวืน นะได้ยินแต่เสียงจักจั่นพี่น้องตามทางไหนตรงหน้า พี่น้องเสียมฮัก ฮักแบบนี้แหละพี่น้องเลยนี่นี่ มาคุดมาคุดกำลังสีขาวแบบมาเป็นแบบนี้นี่ พอยันจอดว่าโอ้ยว่าสันจะเป็นบอดี้ค่ะมันได้จอด จอดไล่เถื่อแล้วก็เป็นแบบนี้ จอดไล่เถื่อก็เป็นคือเก่าพี่น้องเลย บอดี้คักเงาอ่ะ นั่งไปนั่งมากก็อยากนอนแล้วแหละ
พี่น้องบ่มาซ้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ แม่น้องแกมบุ๋มพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซ่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะชีวิตการอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ว่าเป็นอะไรเฮ็ดอะไรเนาะทำมาหากินแบบใดเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี